สำนักเทศบาลนอกจากจะท่องเกี่ยวกับทางด้านของตัวท่องเที่ยวแล้ว ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดสระแก้วและรวมทั้งค่ะที่จังหวัดสระแก้วนี้ก็ยังมีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งนี้มากมายหลากหลายค่ะ
ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านได้ประกอบพิธีนะครับ เรื่องเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ในภาคส่วนต่างๆโดยเฉพาะท่านประธานนะครับที่ได้เดินทางมาประกอบพิธีอันสำคัญยิ่งในวันนี้นะครับ
และในช่วงนี้ค่ะอีกสักครู่หนึ่งเราจะนำพาทุกท่านเข้าสู่ในช่วงของพิธีประเคนอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับในวันนี้นะคะต้องขอกราบสวัสดีจากสำหรับทุกท่านที่ตอนนี้กำลังรับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้วรวมทั้งทุกท่านที่อยู่ณบริเวณพื้นที่ณขณะนี้ค่ะ
ครับ ลำดับต่อไปนี้นะครับก็เข้าสู่นะครับพิธีการแถลงข่าวนะครับในกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวนะครับเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะครับภายใต้แนวคิด ศิลปะกู้ชาตินะครับศาสตร์คู่แผ่นดินน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ขออนุญาตนะครับขึ้นสู่เวทีนะครับเพื่อที่จะ ดำเนินการในเรื่องของการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ ครับขอกราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งครับผมอมพรกุลแถลงครับผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสระแก้วครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับในวันนี้ครับ
และรวมทั้งค่ะวันนี้ดิฉันหลุยลักษมีเราสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงของการแถลงข่าวในวันนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะขออนุญาตสวัสดีสำหรับทุกท่านที่อยู่ภายในบริเวณพื้นที่การจัดงานแห่งนี้ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ท่านภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์ ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้ว ท่านนายอำเภอวัฒนานคร รวมทั้งทุกท่านที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสด จากทางแฟนเพจ Facebook Live ของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้วค่ะ เนื่องด้วยกับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เราอยากจะให้เป็นที่รู้จักทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ในช่วงนี้ดิฉันขออนุญาตที่จะบรรยายเป็นภาคภาษาอังกฤษนะคะ Right now we would like to greeting with the government sector of the Sa Kaeo province of the Thailand and for all the viewers that who are watching right now from the fan page Facebook. Today I am Lui Lakshmi and this is my co-MC for today that day we coming to promote and we would like to invite all of you let's join with press conference of the promoting tourism with history and cultural under the project of development and supporting the Sa Kaeo tourism.
ครับวันนี้นอกจากท่านประธานในพิธีท่านนายอำเภอท่านท่องเที่ยวและกีฬาต้องกราบพระคุณนะครับหัวหน้าส่วนราชการนะครับที่ท่านเดินทางมาจากทางจังหวัดและก็ในส่วนของอำเภอวัฒนานครในวันนี้ด้วยนะครับ
And so today that we would like to greeting for all the distinguished guests and for all media reporters. We would like to say thank you for everyone that you are coming to join in this event activity.
ครับก่อนที่จะได้กราบเรียนเชิญบุคคลสำคัญนะครับ ที่จะขึ้นแถลงข่าววันนี้ ขออนุญาตนะครับได้กล่าวถึงสถานที่นะครับที่สำคัญแห่งนี้นะครับ พอสังเขปนะครับ ในช่วง ยุคปลายกรุงและกรุงศรีอยุธยานะครับ ก็ มี เหตุการณ์สำคัญนะครับที่เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้นะครับ โดย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ท่านทรงนำทัพนะครับ เพื่อที่จะมาปราบนะครับ เมืองที่แข็งข้อนะครับ ก็คือเมืองละแวกนะครับ โดย พระยาละแวกนะครับ ท่านก็มาตั้งฐานทัพมาตั้งพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะรวมพลนะครับณสถานที่แห่งนี้ณปัจจุบันก็คืออำเภอวัฒนานครแห่งนี้แล้วครับ
So the first of all, before we let's start with the press conference for today, that I would like to give you and provide you a little bit and briefly about the background of Watthana Nakhon Sa Kaeo province of the Thailand. So actually, with a long time ago, when the Ayutthaya period, this is a long time ago, and this is a very, very important of the situation in the Thailand. So for the big war. So actually in this area that with our King Naresuan Mahala, that he used this area to take a rest and of course with for prepare with our war to have the war with the Phaya Rawak. And so that's why this is a very important area. So right now in the Thailand that we call this area is Watthana Nakhon Sa Kaeo province of Thailand.
ครับซึ่งการแสดงแสงสีเสียงนะครับ ก็จะท่านก็ได้ชมนะครับในเรื่องของ งานแสงสีเสียงนะครับใน ช่วงการแสดงวันที่ 25 เอ้ย26 27 28 นะครับ ซึ่งเป็นตอนปราบพญาละแวกนะครับ ราชาแห่งนักรบ The Musical นะครับ โดยนักแสดงชั้นนำนะครับหลาย ๆ ท่านนะครับที่มาแสดงในวันนั้นนะครับ
And so for this event activity that we would like to promote with about the tourism at Watthana Nakhon Sa Kaeo province of the Thailand will be on 26 until 28 April of this year. And so for this event activity that we would like to inform to all of you that we shall have the many performance that we would like to show you and we would like to inform to all of you. So please do not hesitate to join in this event activity that we will have the big performance of King Naresuan Maharaj.
ครับนอกจากการแสดงแสงสีเสียงแล้วนะครับ ก็ยังมีการแสดงของดนตรีของเด็กเยาวชนนะครับ นักเรียนในโรงเรียนสระแก้ว ดนตรีของนักร้องวงดังนะครับ เช่น TT Band Lucky Variety Feat นะครับต้อมสีดานะครับคณะพวกกัน แล้วก็ นักร้องคอนเสิร์ตเต็มวงนะครับ จาก หลิวอาจารย์ ก็สารศิลป์ปวลี
ใช่แล้วค่ะ And so right now, distinguished guest, that we would like to inform to all of you for this event actually that is not only about the big performance for all the King Naresuan only, that we also have the many kind of the performance for all the 3 days, and that we would like to inform you that we have the big performance from the school in Sa Kaeo province of the Thailand also, and the famous artist in the Thailand that they coming to provide with the entertain, and would like to inform to all of you, so please do not hesitate to join in this event activity.
และที่สำคัญก็คือการส่งเสริมในเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ มีการออกร้านนะครับ ในการเดินชิมช็อปโชว์นะครับ เพื่อที่จะส่งเสริมผลิตภัณฑ์โอท็อปนะครับของพื้นที่ในจังหวัดสระแก้วของเรานะครับ มากกว่า 70 ร้านนะครับ ในตลอดงานนะครับ ในวันที่ 26 27 28 นะครับ
And so for all the 3 days in this event activity that we are also going to honor for all the seller and Watthana Nakhon and Sa Kaeo province of the Thailand that they coming to provide and selling about the best of the products in the local product for more than 70 shops.
ครับก่อนที่จะได้พบกับการแถลงข่าวนะครับ เรามาชมชุดการแสดงนะครับ เพื่อที่จะเริ่มต้นนะครับในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของการแถลงข่าวนะครับ ในชุดเป่าขลุ่ยตีกลองฟ้อนกระบวนดาบ ขับเสภาเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
And so right now, before we let's start with the press conference, I would like to inform and invite all of you, so please let's join with our big performance. So right now, distinguished guests, if you're ready, so please join. ขอเชิญรับชมค่ะ
ครับเชิญรับชมครับ
พิทักษ์องค์ราชา ลาเจนจบ บุกตะลุยฟันฝ่า ท้าวชิง ต้องสยบไพรีพินาศไป ลองโลกทั่วของหลอกประจัน ไม่เคยหวั่นศัตรูมันผู้ไหน ด้วยพุทธวิธีทรงสืบไว้ อริใดย่อมพาย ฝ่ายบน สีหนาทปืนไฟปักไล่กัน ประกาศลั่นทั่วทุกที่อันที่แคว้น ต่างหวาดกลัวเมื่อปืนไฟยาที่สำแดง อริสแยงสยบหัวทวนทั่วกัน ด้วยองค์สมเด็จพระนเรศวร ทรงเสพเหนือปืนลัง ราชาแห่งไฟไทยชะกัน เป็นประจักษ์แม่นมันชาญปืนไฟ เป็นบิตุรมา ทั่ว เป็นเจ้า และถูกสอนสั่ง เป็นสุข ทุกทวนหน้า นิรอนทันชัย เป็นสุข ทุกทวนหน้า นิรอน ทันชัย
ขอเสียงปรบมือดังให้กับการแสดงชุดโชว์เป่าขลุ่ยตีกลองฟ้อนกระบวนดาบเสภาเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ และนี่คือการแสดงที่เราจะได้